อ้าววันนี้เขามาเล่นด้วยกันนี่ ฮะ ขิงกับข่ามาเล่นด้วยกัน ใช่ไหมไอ้ทองวันนี้ กลัวมันทำไมลูกไปกลัวมันต้องไปกลัวมัน ต้องกลัวมันลูกต้องกลัวมัน เออ ต้องกลัวมันต้องกลัวมัน กลัวมัน ไปไปไปเล่นด้วยกัน ไปไปต้องกลัวมันกลัวมันทำไม ต้องกลัวมัน นานนานมา แมบมากลัวมันนะ กลัวมันเหรอ ต้องกลัวมัน ไหนไหม ไหนเล็ก จ้ะ ไหนอ่ะ มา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 นี่มา กลัวมันก็ต้องกลัว แมวคุณธรรม นะ บ่สู้กับใครหรอก แต่มันไม่ใช่กลัวใครนะมันยอมแค่นั้นเองไอ้ทอง มันเป็นแมวที่มีคุณธรรม ยอมแพ้เนาะลูกเนาะ จริงๆไม่ยอมใครแล้วมัน แต่มันยอมแค่นั้นเองเนาะลูกเนาะ ยอมให้เหมียวเล็กไปได้ เล็ก ยอมให้เหมียวเล็กไปได้ อ่ะ สปาสปา นวด นวดนะ ดูนอนเลยดิ <laughs> ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านมันแล้ว กลับบ้านมันแล้ว เหมียวเล็ก มันกลับบ้านมันแล้ว มึงเคี้ยวให้มันล่ะ มันมาแอวก็เคี้ยวมันล่ะ เคี้ยวมันทำไมหรอ ต้องไปเคี้ยวกัน เล่นด้วยกันเนาะ หาค่านวดให้ปะ จุนขึ้นจุนขึ้น จุนขึ้นสมอง ต้องเคี่ยวมัน มาเล่นก็ปล่อยมันเล่น เนาะ ไหน ทอง ทองมานี่ ทำมาเร็ว เร็วกลับมาเร็ว นอนลงนอนลงข้านวดให้ดีๆ อ่าอืด อืด เนนดัดตนนะ เป็นเนนไม่เป็นแล้วฤาษี เนาะ ฤาษีมีผมไม่เป็นละ เป็นเนนดีกว่า เนนเนนโกนหัว ฤาษีมีผมไม่ชอบเนาะพลุงพลังเนาะ ฤาษีนี่ถือศีลแปดนะ ใช่ป่ะ มึงถือศีลศีลอะไรเมียเล็ก เองถือศีลอะไร ศีลห้าหรือศีลสิบ กูว่าว่ามีสักศีลเนี่ยกินกิ้งก่ากินกัดเก๊กกิ้มอยู่ ศีลตัวเดียวก็บ่มีมึง ขนาดไอ้ทองมาแอวยังควรมันนะ น่ะมันด้อมด้อมมองมองมันใครมาแอวกับมึงไอ้ตาย มึงเกี่ยวมัน แข่งหางดอกแดกดอกแดก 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 อืม เจ้าถิ่นนะเนี่ยเจ้าถิ่นนะ เจ้าถิ่นเนาะ แน่ <laughs> ทอง ทอง อันนี้มามาลูกมา มาไป เล่นกับมันไปเล่นกับมัน จาดมันไปจาดมันไป จาดมันได้จาดมันเลยนะ จาดมันเลย ไป จาดมันเลย ไป ไปจาดมันเลย เจ้าถิ่นนะฮะ เจ้าถิ่นนะ นักเลงเจ้าถิ่นนะเนี่ย เจ้าถิ่นนะเนี่ย เจ้าถิ่นนะเนี่ยอ่านั่น ไอ้เดี๋ยวโดนติได้ไอ้ทอง มันอยู่ในรัศมีติเลยนะ นั่นแน่ อยู่ในรัศมีเลยนะ เดี๋ยวโดนแน่กูว่า <laughs> ทองทองโดนนั่นแน่ อ่า เมียเล็กด้วยกัดมันลูกไหมมา อันนี้ไหมด้วยกัดกัน เล่นด้วยกันดีๆเนาะ มันก็แมวมึงก็แมว กัดมันทำไม ต่างฝ่ายต่างแมวเหมือนกัน กูไม่เห็นตัวไหนเป็น หมาสักตัวนะเห็นแต่เป็นแมวทั้งคู่ อยู่ด้วยกันดีๆ นั่นเห็นไหมมันมาทองมา มันจัดใครมาแอลเล่นตัวมึงอ่ะมัน กัดแต่มันอ่ะ นะเล่นกับมันดีๆนะลูกนะ ไม่ต้องไปกัดกัน แมวด้วยกัน กัดกันแล้วไปเหลืออะไร แล้วก็กลายเป็นหมา เป็นแมวดีๆก็ดีอยู่ละจะไปเป็นหมาเลยเนาะ เป็นแมวดีกว่าเนาะ เป็นหมาแล้ว เขาฮ้องหมาไง หมาไอ้หมาเนี่ยเขาไม่ได้ฮ้องไอ้แมวนะ แมวยังศักดิ์ศรีดีกว่าหมานะเฮ้ยแมวยังมีศักดิ์ศรีนะ เออ ไอ้ชามัน เดินโคละโคละของมันไปแล้ว มันได้ตังค์แล้วเดี๋ยวมันไปเติมแอลกอฮอล์แล้ว ตามภาษามัน ช่างมัน มันมักอย่างใดมันก็ไปงั้น ห้ามมันไม่ได้หรอก คนมักอย่างใดมันก็ไปงั้น ห้ามไม่ให้ทำมันก็ไม่ได้แต่มันก็ยังดี กินแค่เหล้าไม่ลักไม่จก เนาะ กินแค่เหล้าไม่ลักไม่จกก็โอเค คนมันไม่ดีเต็มร้อยหรอก ไม่มีใครดีเกิน ไม่เห็นใครดีจนเกินร้อยหรอก ทุกคน ทุกคนก็มีความไม่ดีด้วยกันเนาะ ไอ้เมียเล็กก็ไม่ดีเนี่ยเคียวไอ้ทอง มันก็ไม่ดีนะ เคียวไอ้ทองนะ จัดไม่ดี ไอ้ทองจัดไข่มาแอว มันยังไม่ได้มาเละแอวเลยไหม ติดลมบนอยู่นี่ ติดด่านอยู่นี่ ติดด่านไอ้เมียเล็ก ไม่ให้ผ่านด่านเฮ้ย อืมอืมอืมโถหูมัน อ่ะ อืมพอละไป ทาง ทาง เล่นเนี้ยเล่นเนี้ยช่างมัน ไปใกล้มันล้ำไอ้เมียเล็กมันช่างขี้ขบ หมัดซ้ายมันยิ่งกว่าเขาทรายนั้นตบปั๊บเลยนะ ตาปิดเลยนะ หมอไม่รับเย็บเลยนะ หมอว่าเย็บไม่ได้แล้วอ่ะ เบ้าตาแตก อ่ะ <laughs> หมอว่าโอ้บ่เล็บแล้วเบ้าตาแตกแล้วว่ะเออไปใกล้มันล้ำ เห็นเล็กมันไม่เหมือนใครนะเห็นมันอย่างนั้นมันดุนะ ดุระดับเก้าเลยนะ หมายังการมันนะเว้ย